สวัสดีค่ะแม่เอี้ยงชาแนลสื่อสร้างสรรค์สังคมเชื่อมโยงเศรษฐกิจ
มารับน้ำรับขนมได้เลยนะครับเอากระเป๋าผ้าของโรงพยาบาลด้วยนะหมดแล้วหมดเลยนะฮะ
สู่ชุมชน วันนี้นะคะแม่เอี้ยงก็มาถึงบ้านหน้าทัพ
คนบางวาตอนเย็นอันนี้ได้เนี่ยตอนนี้เหลือคนบางว่า
อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตอนเนี้ย
ทุกปีเราจะเจอกันที่นี่ในเดือนสิงหาคม ครั้งนี้เป็นการปลูกป่าชายเลนมิตรภาพ ไทยญี่ปุ่นครั้งที่
น้องๆครับมารับขนมด้วยนะฮะรับขนมรับน้ำด้วยนะแล้วก็เอากระเป๋าผ้าไปด้วยไอศกรีมยังมีนะครับ
32ค่ะ มาเลย นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานที่มาถึงปั๊บเด็กๆก็จะนั่ง
ถ้าไม่พูดตอนนี้จะแรกนี้
รวมกันตรงนี้ เพื่อที่จะฟังการคำอธิบายเป็นพิธีเปิดก่อน
ไม่ถือเอาไปใส่ใบถอนได้น้อง
ฟังคำอธิบายแล้วก็จะเดินไปเพื่อไปลงเรือนะคะ ในการปลูกป่าที่นี่จะต้องลงเรือไปประมาณ
ถุงผ้าหมดแล้วหมดเลยนะ
15 นาที นะคะ ไปลงเรือไป
ใส่น้ำก็ใช่ใส่เป็นใบดีกว่า
ผ่านมา ผ่านมาเลย
ไปต้มเหนื่อยทิ้งเป็นใบไปเลยแล้วก็ก้านทิ้ง
เรือวันนี้นะคะ
มาเอาขนมได้เลยมาเอากระเป๋าผ้าด้วยน้ำอยู่ด้านนี้นะครับ
เราเตรียมเรือไว้สำหรับ คน 200 คน แต่คนมาเยอะมากมาประมาณ 300 เพราะนั้นเรือหนึ่งลำเราจะให้วิ่ง2เที่ยวนะคะ เพื่อมารับเด็กๆไปลำละ10ลำละ10เพราะเป็นการ save ความปลอดภัย มาปลูกป่าไหมอ๋อจากโรงพยาบาลนครพัฒน์นะคะ มากันกี่คนคะ
ประมาณ10 คนค่ะ
10 คนนะคะ นครพัฒน์นี่ก็มาทุกปี ปีนี้เอาอะไรมาให้เด็กๆกินด้วย
เอาขนมจากลีกอค่ะ
ขนมจากลีกอ แล้วก็มาร่วมปลูกป่าชายเลนลงไปหรือยังคะ
เรียบร้อยแล้วค่ะนี่หลักฐาน
อ๋อเรียบร้อยแล้ว โอเคเดิน
เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากค่ะครั้งแรกค่ะ
สนุกมากค่ะ ปีหน้าจะมาอีกค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
มานะ
ค่ะ
โอเค เดินมานะคะ ก็จะมีวิถีชีวิตของชาวบ้านซึ่งยังอยู่เหมือนเดิมนะคะอ๋อสาวสวยเอานี่เป็นชาวประมงเหรอคะ
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ
เอ้ยตายแล้วมีกุ้งหอยปูปลาสดๆนะคะ ที่นี่เรามาใครไม่ลงไปปลูกป่าก็มานั่งเล่นเก็บ หอยได้ มาจากหน่วยงานไหนคะ
จากวิทยาลัยเทคนิคครับผม
วิทยาลัยเทคนิคค่ะ
ครับผม
มากี่คนคะวันนี้
เอ่อ
ประมาณ
ถ้าอาจารย์ก็สักประมาณ10
ร้อย
คน
10คน
นักศึกษาประมาณ80
เป็นนักศึกษาปริญญาตรีหรือปริญญาตรีนะคะ
80 กว่า ครับผม มาด้วยครับ
ค่ะอองค่ะ
ปส
ก็ลงไปหมดแล้ว
อ่า
ปีที่แล้วมาไหม
ปีที่แล้วมา
มา
มาร่วมทุกปีนะคะ
ครับ
ก็วิทยาลัยเทคนิคนครศรีธรรมราชจะมาร่วมกับเราด้วยทุกปีเลย เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ตอนนี้กำลังจะเข้าแถวลงเรือนี่เป็นเที่ยวสุดท้ายแล้ว ลงไปรอบที่2กันแล้วนะคะ เดินมาเลย ค่ะ อันนี้โรงเรียนอะไร
โรงเรียนจรัสวิชา
จรัสพิชากรผอ.ชื่ออะไร
ดร.จิตสถาสิรินภัสค่ะ
อ๋อค่ะเก่งมากนึกว่าไม่รู้จักชื่อผู้บริหาร
ดร.จิตสถาสิรินภัส
โอเคเนี่ยทางนี้โรงเรียนอะไร จรัสเลยคะทำไมมานั่งทำสวยอยู่ตรงนี้ล่ะคะ
เรือเต็มค่ะ
อ๋อเรือเต็มเดี๋ยวแม่เอี้ยงจัดให้มารับนะ <laughs> โอเคค่ะ ทางนี้โรงเรียนอะไรเอ่ย เทคนิคนครนะคะ เมื่อกี้เราเห็นแล้วว่ามากันเยอะ ทางนี้นะคะ ก็จะเป็นท่านผู้บริหารของโรงเรียนวัดท้าวราชนะคะ ก็พาเด็กมาแล้วก็ให้กำลังใจเด็ก ด็อกเตอร์แนะนำตนเอง
นะ
สวัสดีครับ
เลย ด็อกเตอร์
ครับวัฒนาจินดาวัฒน์ครับผมจากโรงเรียนดาราสงเคราะห์ครับ
ผู้บริหารใหม่ป้ายแดงของท้าวราชพามากี่คนคะวันนี้
22 คนครับ
22 คนนะคะเจ้าของโรงเรียนยืนอยู่ทางนู้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ยิ้มหน่อย <laughs> เก็บภาพทุกระยะค่ะ สนุกมากเห็นบอกนะคะ ปีหน้ามาอีกไหมคะ
มาครับมายินดีกับกิจกรรมนี้ครับยินดีมากๆครับ
มาอีกนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลงเรือนะคะ ลงเรือไป เด็กๆก็จะลงเรือไปแล้วก็ไปปลูกในขี้โคลน ซึ่งจะกลับมามอมแมมกันสนุกสนาน นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย